Alright มาในรุ่นของ Solar Light Flip Ball ค่ะ เวลาเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะให้ความสว่างถึง 360 องศาได้นั่นเอง สวยมากตายแล้วฉันนึกว่าโดรนเกาะไว้ตรงไหนนี่นึกว่ามีกล้องด้วยหรือเปล่าเหมือนโดรนเลยไหมคะดีไซน์ล้ำมาก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพี่แคทนะคะ แล้วก็ในช่วงของรีวิว วันนี้จะมารีวิวนะคะ พลังงานทางเลือกที่ตอนนี้กำลังนิยมมากๆนะคะ แล้วก็สามารถช่วยคุณประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้แบบยั่งยืนด้วยนะคะ กับไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ วันนี้มาในแบรนด์ชื่อดังของเรานะคะ กับ Allright มาในรุ่นของ Solar Light Flip Ball ค่ะ ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่รุ่นใหม่ เปิดตัวใหม่เลยทีเดียวนะคะ วันนี้มาให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ เรามาเริ่มที่กล่องเลยค่ะคำว่า Solar Light Flip Ball ก็คือมันจะเป็นรูปร่างเหมือนลูกบอลนั่นเอง แกะออกมาปุ๊บนะคุณผู้ชมแกะออกมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นเหมือนลูกบอลค่ะ นี่ยังไม่เคยเห็นดีไซน์นี้ใช่ไหมล่ะ เป็นลูกบอลนะคะ กลมๆ หมายความว่าเวลาเปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะให้ความสว่างถึง 360 องศาได้นั่นเอง ตรงนี้คือแผงโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ ก็คือคุณก็ไปตากแดดไว้ได้เลย 6-8 ชั่วโมงก็เต็ม แล้วว่าประเทศไทยนี่น่าจะ4ชั่วโมงก็เต็มๆแล้วค่ะ เพราะแดดแรงเหลือเกิน standby ได้ถึง 8 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมงแล้วแต่โหมดที่คุณเลือก แล้วนอกจากแผงโซลาร์เซลล์แล้วบางคนอาจจะไม่ทันใจหรือบางทีต้องการชาร์จเก็บไว้ในรถหรือเพื่อที่จะไปต่างจังหวัดหรือไปข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราจะเป็นตัวชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ สาย USB ตรงนี้เสียบไปตรงนี้ก็ได้ใช้ไฟบ้านได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ให้เต็มนะคะ แล้วมาดูกันค่ะความสว่างนะคะ อยากจะรู้ว่าตอนนี้มีแบตเตอรี่เท่าไหร่กดตรงนี้ นี่4ขีดเต็มๆไปเพราะเจอแสงอาทิตย์มาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ นี่คือกลมๆใช่ไหมคะไฟจะให้ความสว่างเห็นไหมคะไฟ LED แสงนวลมาก มองตรงนี้ยังไม่ตาพังเลยนะคะ เป็นแสง LED 45 ดวง ซึ่งหมายความว่ามันให้ความนุ่มนวลแต่ว่ามันให้ความสว่างที่มากกว่าไฟธรรมดาปกติ นี่คือข้อดีของ LED นะคะ และตัวนี้ที่ออกแบบพิเศษคือมันยังออกแบบได้ 5 ทิศทางเขาบอก 4 แต่พี่แคทขอ 5 แล้วกัน 1 แกะออกมาอย่างนี้ได้ ดูดีไซน์สิ สวยมากตายแล้วฉันนึกว่าโดรน นึกว่าแอบถ้าเกิดเกาะไว้ตรงไหนนี่นึกว่ามีกล้องด้วยหรือเปล่าเหมือนโดรนเลยไหมคะดีไซน์ล้ำมาก แขวนออกมาแบบนี้นี่คือ 5 ทิศทางที่แคทบอกมันมีตรงกลางด้วย มีบนล่างซ้ายขวาแบบนี้นี่นะคะนี่คือความเจ๋งของรุ่นนี้ที่ชื่อว่า Flip Ball นะคะ เรามีโหมดต่างๆ ด้วยให้เลือกนะคะถึง 5 โหมดด้วยกัน เดี๋ยวให้ดูชัดๆกัน ปกติที่อื่นจะมีแค่ 3 โหมดนะคะ แต่นี่ของเราเนี่ยมีถึง 5 โหมดด้วยกัน โหมดที่ 1 100% ค่ะ ความสว่าง 100% เต็มเลยนะให้ความสว่างที่แบบทำการบ้านได้นะ อ่านหนังสือได้เลยนะคะ ใครต้องการความสว่างขนาดนี้ โหมดที่ 2 30%โหมดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดไว้ทั้งคืน สมมุติว่าบ้านอาจจะไม่อยากเสียค่าไฟนะคะ แต่ว่าไม่ได้ต้องการความสว่างมาก เปิดได้ตลอดเลยนะ เผลอๆ12 ชั่วโมงด้วยนะคะ ส่วนโหมดนี้ 50% ก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถอยู่ standby ได้นานถึง 8 ชั่วโมง ถ้าเปิดทิ้งไว้แบบโหมดนี้ แล้วโหมดที่ 4 คือกระพริบกระพริบมีความแบบบันเทิงปาร์ตี้ เอาไปแขวนไว้หลายๆลูก ซื้อมาหลายๆลูกนะแขวนไว้เหมือนไฟเทคสวยงามนะคะ เป็นแบบกระพริบกระพริบ อีกโหมดหนึ่งอันนี้โหมดนี้ก็ SOS กระพริบแบบนี้เห็นไหมคะเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ความกันกระแทกเนี่ยดีงามเพราะเขามีฝาแล้วก็มีวัสดุอย่างดีที่ช่วยกันกระแทกได้จะหล่นไม่เป็นไร ฝนตกน้ำท่วมน้ำไหล คือมันสามารถที่จะกันได้เพราะนี่คือ IP65 กันฝุ่นได้ด้วยนะคะ เช็ดทำความสะอาดง่ายมากๆบางคนบอกว่าอุ๊ยลูกเดียวไม่พอหรอกโอ้โหต้องซื้อหลายลูกหน่อย ตอนนี้บอกเลยโปรโมชั่นคุ้มมากๆนะคะ แต่ถ้าอยากติดตามอยากรู้มากกว่าเดิมอย่าลืมกดลิงก์ของเราได้เลย